เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาคลิปเฮ้ารถ สวยๆราคาย่อมเยามาชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้ Honda Accord ครับโฉมท้ายก้อน เครื่องเกียร์ดี สีสันยังสวยนะครับ บอดี้เดิมบาง แอร์เย็นฉ่ำๆเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายสะดวกครับ กระจกไฟฟ้าล้อแม็กยังสวยยางยังดอกดีเลย ใช้กันได้ยาวขับทางไกลกันแดดกันฝน สบายๆครับ 29,000 บาทเองคุ้มๆภายในสมบูรณ์ครบเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับเบาะผ้าเดิมๆไม่ขาด ภาษี 66 นะครับ เข้าไปต่อตอนโอนได้ เครื่อง VTEC ห้องเครื่องเดิมๆ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวเอง คันนี้อยู่ลพบุรีครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ กระจกไฟฟ้ายังใช้ได้ครบนะครับ 29,000 บาทครับต่อรองได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ